ย ยังไม่ปิดดีลอีกเหรอ เอ็มเบอโม่โอ้โห ตอนแรกคิดว่าจะเดินดีลไวแต่นี่คือยังเลยนะยังไม่ยื่นรอบสองเลยมั้งเท่าที่ผมเช็คล่าสุดจากโรมาโน่จากออนสตีนนะเขาก็บอกว่าเนี่ยก็กำลังคุยดีลกันอยู่เหมือนที่ผมอัดคลิปไปคลิปแรกๆเกี่ยวกับเอ็มเบอโม่เลยผมบอกว่าแม่งเป็นเดือนแน่ๆแต่พอหลังจากยื่นรอบแรกไปโดนปฏิเสธไปแล้วมีข่าวว่าจะยื่นรอบสองผมก็คิดว่ามันจะไวกว่านี้นะอาจจะแบบโอ้แป๊บเดียวไม่กี่วันปิดดีลเร็วแน่นอนแต่ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสองอาทิตย์แล้ว แม่งยังไม่ปิดดีลเลยยังไม่ยื่นรอบสองเลยนะแฟนผีบางคนเนี่ยคิดไปแล้วนะว่าเออดีลล่มหรือเปล่าไม่คุยแล้วหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดนะสเปอร์ที่มีโทมัสแฟรงก์กุนซือคนใหม่ที่ก่อนหน้านี้เป็นกุนซือเบรนท์ฟอร์ดที่เคยคุมเอ็มเบอโม่นะครับสนใจเอ็มเบอโม่อยากจะดึงตัวไปแต่ก็มีแหล่งข่าวที่ไม่ใช่โรมาโน่รายงานมาแล้วนะครับว่าเออทอตแนมไม่ได้ยื่นข้อเสนอไม่ได้อะไรกับเอ็มเบอโม่แล้วนะเพราะว่าผู้เล่นแสดงความสนใจแบบแมนยูแบบจริงๆเลยแต่พอมาตอนเนี้ยยังไม่ ยังไม่ปิดดีลเลยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมมันนานกว่าที่คิดวะแต่มันก็เป็นเรื่องปกติของแมนยูอยู่แล้วนะที่ดีลช้าๆดีลคุนย่าเนี่ยถือว่าเร็วแบบสายฟ้าแลบมากๆแล้วลองดูนะซิตี้ปิดดีลไป สี่ ห้า คนแล้วของเรามีคุณย่าคนเดียวดังนั้นที่เราควรจะเสริมมากกว่าเขาด้วยซึ่งซิตี้นะเป็นทีมที่ดีกว่าแมนยูมาหลายปีแล้วอาร์เซนอลก็เป็นทีมที่ดีกว่าเราอยู่แล้วลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่ดีกว่าเราอยู่แล้วแต่เราเพิ่งเสริมได้แค่คุณย่าตัวเดียวแล้วก็มีผู้เล่นที่ขี้คาตูดอยู่อีก สามสี่ คนนะแล้วเมื่อไหร่จะปล่อยได้ผมก็ว่าน่าจะรอประมาณจนถึงโอ้โหช่วงท้ายๆตลาดเลยด้วยซ้ำถ้าเสริมทัพแบบทุกๆคนที่อาโมริมต้องการเลยนะทุกตำแหน่งผมว่าน่าจะเป็นราวๆนั่นแหละช่วงท้ายตลาดเออรอๆกันไปนะแฟนผีผมก็ไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้เหมือนกันเพราะเรานะคิดว่าเออเนี่ยยื่นรอบแรกไปแล้วโดนปฏิเสธรอบสองมันจะยื่นเร็วแน่นอนแต่ฝั่งผู้เล่นนะเราตกลงกับเอ็มโบโมไปแล้วตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเอ็มโบโมไปแล้วแต่เหลือสโมสรนี่แหละครับที่ยังต้องคุยรายละเอียดกันอยู่ว่าจะยื่นไปเท่าไหร่เขาก็ยังคุยไม่ลงตัวแน่ๆแหละครับเพราะถ้ามันลงตัวแมนยูก็คงจะยื่นไปแล้วซึ่งค่าตัวเอ็มโบโมนะหลายๆแหล่งข่าวที่ผมไปเช็คมาก็น่าอยู่ที่ประมาณหกสิบล้านปอนด์รวม add-on นะแมนยูอาจจะยื่นไปสักห้าสิบบวกห้าหรือไม่ห้าสิบบวกสิบอะไรประมาณนี้แต่ก็เอาเหอะนะครับขอให้ได้เอ็มเบโมอ่ะเพราะว่าอามัดเนี่ยมันก็ไม่พอใช่ไหมบางนัดก็เล่นไม่ออกมันก็ต้องหาแนวรุกฝั่งขวาตัวใหม่เบอร์สิบฝั่งขวาคนใหม่มาใช่ไหมเอ็มเบโมเนี่ยผมชอบมากเออแม่งปาดเปียวจบสกอร์ก็โอเคอย่างน้อยก็ยิงเยอะกว่าแมนยูฤดูกาลที่แล้วแล้วกันนะแมนยูยิงเยอะสุดคือใครครับฤดูกาลที่แล้วบูโน่เพราะฉะนั้นก็ควรจะหาคนที่แบบเออมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกการันตีเรื่องประตูได้อย่างคุณย่าอย่างเอ็มเบโมเนี่ยอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาน่าจะยิงได้ประมาณนี้ก็ขอให้ได้ไวๆนะสำหรับไบรอันเอ็มเบโมตอนนี้ก็รอยื่นข้อเสนอที่สองอยู่นะยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากกว่านี้ไว้ถ้ามีอะไรเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้ฟังเหมือนเดิมแน่นอนก็ต้องจบไปแล้วนะอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับบาย